สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะ ทู เอ็น Language Center นะคะ สถาบันภาษา ทู เอ็น นะคะ วิดีโอนี้เราจะมาสำรวจความแตกต่างระหว่างการรับรองเอกสารในประเทศไทยนะคะ โดยกระทรวงการต่างประเทศ หรือที่เรียกว่ากรมการกงสุลนะคะ ต่างยังไงกันกับการรับรองเอกสารโดยสถานทูตของประเทศอื่นๆที่ตั้งอยู่ในไทย ไปดูกันค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่ากระทรวงการต่างประเทศหรือกต.นะคะ ต่อไปในคลิปเราอาจจะใช้คำย่อว่ากต.และสถานทูตของประเทศต่างประเทศในไทยเนี่ย ทั้งสองส่วนเนี้ยมีบริการรับรองเอกสารทั้งคู่นะคะ การรับรองเอกสารเป็นการยืนยันว่าเอกสารนั้นเป็นตัวจริง มีความน่าเชื่อถือ สามารถนำเอกสารไปใช้ทางราชการได้ เอกสารที่ต้องรับรองเนี่ยมักจะเป็นพวกเอกสารที่จำเป็นสำหรับการดำเนินการทางราชการค่ะ เช่น ขอวีซ่า ทำงาน การไปศึกษาต่อต่างประเทศ หรือการโอนกรรมสิทธิ์ทรัพย์สินต่างๆ ซึ่งเหมือนกับที่เกริ่นไปข้างต้นแล้วนะคะว่าการรับรองเอกสารในประเทศไทยเนี่ยจะสามารถทำได้สองช่องทางนั่นคือกระทรวงการต่างประเทศหรือที่เรียกว่ากรมการกงสุลนะคะ หรือสถานทูตของชาติอื่นในประเทศไทยเอกสารใดๆก็ตามนะคะที่อย่างแรกเลยต้นฉบับเป็นภาษาไทยและต้องการนำไปใช้ในต่างประเทศ หรือต้นฉบับเป็นภาษาต่างประเทศและต้องการนำมาใช้ในไทยนะคะ ต้องได้รับการรับรองโดยทั้งกระทรวงการต่างประเทศและสถานทูตของประเทศนั้นๆที่เป็นประเทศต้นทางหรือประเทศเป้าหมายค่ะโดยความต่างหลักๆเนี่ยก็คือการเรียงลำดับของการรับรองนะคะว่าจะรับรองโดยกต.ก่อนหรือรับรองโดยสถานทูตก่อนนะคะอย่างเอกสารบางแบบเนี่ยต้องรับรองโดยกต.ก่อนนะคะ ส่วนเอกสารบางแบบเนี่ยจะต้องรับรองโดยสถานทูตก่อน เดี๋ยวจะให้ทุกคนนะคะแคปหน้าจอนี้ไว้อ้างอิงนะคะ เพราะว่าสำคัญมากๆก่อนที่เราจะไปต่อค่ะซึ่งอันดับแรกเลยเนี่ยการรับรองเอกสารโดยกระทรวงการต่างประเทศ บอกอยู่แล้วว่าเป็นกระทรวงการต่างประเทศของไทยใช่ไหมคะ ก็มักจะรับผิดชอบเอกสารที่เป็นเอกสารของประเทศไทย กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยจะทำหน้าที่ตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารของคุณนะคะ ประทับตาพร้อมลงลายเซ็นอย่างเป็นทางการ ทำให้เอกสารนั้นเนี่ยได้ชื่อว่าถูกรับรองเรียบร้อยแล้วไปใช้กับทางราชการได้หากคุณต้องการรับรองเอกสารผ่านทางกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยคุณจะต้องดำเนินการดังนี้นะคะ อันดับแรกคือรวบรวมเอกสารที่จำเป็น อันดับที่สองคือแปลและรับรองคำแปลโดยผู้มีอำนาจหรือโดยนักแปลที่ได้รับความเชื่อถือนะคะ แล้วก็อย่างที่สามก็คือยื่นเอกสารต่อกระทรวงการต่างประเทศนั่นเองค่ะ การรับรองเอกสารผ่านกระทรวงต่างประเทศทำได้สองวิธีดังนี้นะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยคือการรับรองทางไปรษณีย์จะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์กว่าจะได้เอกสารคืนนะคะ และแบบที่สองก็คือการเดินทางไปยื่นด้วยตนเองที่ walk in ไปที่สถานกงสุลนะคะ คุณต้องไปกรมการกงสุลด้วยตนเอง ซึ่งโดยปกติจะใช้เวลาประมาณ สาม วัน และยังต้องนัดล่วงหน้าก่อนด้วยนะคะ ทีนี้มาถึงส่วนสำคัญบ้างนะคะว่าเอกสารแบบไหนเนี่ยเราต้องรับรองโดยกต.หรือกระทรวงการต่างประเทศเป็นที่แรก นั่นคือเอกสารที่เป็นภาษาไทยค่ะ แล้วต้องการนำไปใช้ในต่างประเทศนะคะ ถ้าเกิดสับสนนะคะ ตรงนี้ย้อนกลับไปดูชาร์ตที่ให้แคปภาพเอาไว้ได้นะคะ เอาละค่ะ ต่อไปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงการรับรองเอกสารโดยสถานทูตชาติอื่นนะคะ ที่ตั้งอยู่ภายในประเทศไทยกันบ้างนะคะ สถานทูตของประเทศต่างๆเนี่ยมีบริการรับรองเอกสารสำหรับพลเมืองของตัวเองอยู่แล้ว บทบาทของสถานทูตก็คือการตรวจสอบความถูกต้องของเอกสาร การประทับตาพร้อมลงลายเซ็นอย่างเป็นทางการนะคะ ถ้าคุณนะคะต้องการรับรองเอกสารผ่านสถานทูตของประเทศอื่นนะคะ ชาติอื่นเนี่ย คุณต้องดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ติดต่อสถานทูตประเทศที่คุณต้องการ อาจเป็นการโทรศัพท์ก็ได้นะคะ หรือว่าอีเมลไปถาม สอง คือรวบรวมเอกสารที่จำเป็น และ สาม ก็คือนำเอกสารเนี่ยส่งให้สถานทูตรับรอง เอกสารแบบไหนต้องรับรองโดยสถานทูตต่างประเทศก่อน นั่นคือเอกสารที่ต้นฉบับไม่ใช่ภาษาไทยนะคะ แล้วคุณต้องการนำมาใช้ในประเทศไทยค่ะ และต้องดูด้วยนะคะว่าสถานทูตของคุณมีบริการรับรองเอกสารอยู่ด้วยนะคะ มาลองเปรียบเทียบการรับรองเอกสารทั้งสองแบบกันนะคะ ความแตกต่างที่สำคัญที่สุดก็คือวัตถุประสงค์ในการใช้เอกสารนะคะ คุณจะนำไปใช้ในต่างประเทศหรือจะใช้ในไทย เอกสารฉบับหนึ่งเนี่ยอาจจะสามารถรับรองได้ทั้งสองแบบเลย คือโดยทั้งกระทรวงด้วย โดยทั้งสถานทูตด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปลองดู case study หรือกรณีศึกษาตัวอย่างกันก่อน สมมุติถ้ามีชายชาวอเมริกันเนี่ยต้องการแต่งงานกับหญิงชาวไทยในประเทศไทยจะต้องทำยังไง อันดับแรกนะคะ ต้องขอหนังสือรับรองโสด แล้วเอาหนังสือเนี้ยไปรับรองโดยสถานทูตอเมริกันในประเทศไทย อันดับที่สองนะคะ ก็คือต้องเอาหนังสือรับรองโสดที่ถูกรับรองแล้วเนี่ยมาแปลเป็นภาษาไทยค่ะ และอันดับที่สามนะคะ ก็คือต้องนำเอกสารฉบับที่แปลแล้วเนี่ยส่งไปให้กระทรวงการต่างประเทศรับรอง หลังจากนั้นก็จะสามารถนำเอกสารที่ผ่านการรับรองแล้วไปใช้ในสำนักงานเขตหรืออำเภอได้นะคะ สำหรับกรณีชาวต่างชาติแต่งงานกับคนไทยเนี่ยมันมีรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเอกสารอีกเยอะนะคะ ก็ขอให้ติดตามคลิปอื่นๆของเราเพื่อข้อมูลตรงนี้นะคะ เอกสารที่ได้รับการรับรองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโดยกระทรวงการต่างประเทศหรือสถานทูตนะคะ โดยทั่วไปจะได้รับการยอมรับทั้งในไทยและต่างประเทศ แต่อย่างไรก็ตามก็ควรตรวจสอบกับหน่วยงานที่คุณจะยื่นเอกสารด้วยนะคะ ว่าเขาต้องมีข้อกำหนดข้อเงื่อนไขเฉพาะอีกไหมที่จะต้องรับรองอะไรเพิ่มอีกหรือเปล่า ทีนี้นะคะเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องคำนึงถึง สิ่งสำคัญที่ต้องพิจารณานะคะในการรับรองเอกสารเนี่ยก็คือวัตถุประสงค์ของเอกสาร ประเทศที่จะใช้เอกสาร และก็ข้อจำกัดด้านเวลา เช่นมีเวลาเหลือเท่านั้นเท่านี้อะไรเงี้ยก็ต้องจัดการให้ดีนะคะ สำหรับใครที่มีข้อสงสัยนะคะ อยากสอบถามหรือใช้บริการแปลภาษายื่นวีซ่ารับรองเอกสารกับทางเรานะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ไลน์ ไอ ดี ของเรานะคะ แอท ทู เอ็น เซ็นเตอร์ นะคะ มีแอดข้างหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ